การ ใช้พลาสติก ปูรองก่อนลงดินนะคะ นี่ค่ะ ก็ เอาพลาสติกปู แบบนี้ นี่แบบนี้เตรียมแล้ว มันจะมีไม้ เพื่อมาวางเป็นแนว แนวดิน นี่ค่ะ ไม้สี่เหลี่ยมนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ดูก่อนที่จะเอาดินลงนะคะ จะเตรียมแบบนี้ ค่ะ อันนี้เตรียมแล้วจะเป็นแบบนี้ ค่ะ มีตัว ตัวกั้นนะคะ เพื่อวางระดับ ให้เห็นเป็นแถวเป็นแนวนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ไผ่ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ ดินก็ลดให้แห้งก่อน เอยลดให้ชุ่มก่อนนะคะ แล้วถึงจะ โรย เม็ดข้าวที่เพาะบ่มมาแล้ว ลงไป เนี่ยค่ะ เป็นตุ่มตา มีรากงอกด้วยนะคะ ก็ โรยลงไปเลย พอโรยรอบๆแปลงเป็นแนวระดับแล้วก็ โรยในแปลงเลยค่ะ แล้วก็โรยซ้ำ ให้ได้ระดับ ความหนาเท่าที่ต้องการค่ะ แล้วก็โรย ดินทับลงไป พอโรยดินทับปิดหน้าเรียบร้อยแล้วก็เอากระสอบป่านนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เอามาปิดบนนะคะ ปิดให้สนิทเลย ทั้งแปลงค่ะ แล้วก็รดน้ำตามเลยนะคะ เอารดน้ำให้ชุ่มเลย นี่ค่ะ กระสอบข้าวปิดบนเพื่อกักเก็บความชื้นนะคะ นี่ค่ะบ่มไว้ นี่ แล้วทีนี้ก็จะเอาผ้ายาง คลุม คลุมยาวไปเลยนะคะ คลุมไว้คืนนึง แล้วค่อยมาดูว่าถ้า รากมันยืดดี เกิดตุ่ม อ่า เกิดยอดออกมาเป็นชี้ๆแล้วเราค่อยเอาผ้าออกนะคะ นี่ คลุมไปเลย พอเราถ่ายกับตอนที่เราปลูกนี่คือแดดจัดอยู่นะคะ แสงจ้ามาก นี่ค่ะ ส่วนอันนู้นคือแปลงที่ปลูกแล้วงอกแล้ว ห้าหกวันนะคะนะ อันนี้ด้านข้างก็คือแปลงเพาะใหม่ นี่ค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ